สวัสดีค่ะคุณเอมม่า
ว่าไงคะ
วันนี้เป็นปาร์ตี้อะไรคะแนะนำนิดนึง
ปาร์ตี้คือ no panty อะค่ะ
แล้ววันนี้ wear มาหรือเปล่าคะ
ก็อะไรนะคะ
วันเป็นปาร์ตี้ no panty แล้ววันนี้คุณเอมม่า
ไม่ได้ wear ค่ะ no wear ค่ะ
ว้ายจริงเหรอคะ
คือเตรียมพร้อมค่ะแต่
สังเกตจากการแต่งตัวนะคะ เป็นหนูว่าจัดเต็มอยู่เบาๆ ตอนนี้ยังไม่เมาใช่ไหมคะ
ยังไม่เมาค่ะ
อ๋อเดี๋ยวอีกวิดีโอนึงจะไม่ใช่แบบนี้แล้วใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะ
เซ็กซี่มากเลยค่ะ นั่นนมหรือเปล่าคะหน้าอุ้ยใหญ่มาก
นมค่ะ
แต่งตัวโปมากเลยค่ะ
จริงเหรอเดี๋ยวเราขอชิมก่อนได้ไหม
ยาย่าค่ะ
เดี๋ยวเราต้องตีก็ได้ยาย่าเหรอคะ
ค่ะ วันนี้ก็เป็น
เป็นปาร์ตี้อะไรคะวันนี้
ปาร์ตี้ห้ามใส่กางเกงในค่ะ
แล้วได้ใส่มาหรือเปล่า
ก็ไม่ได้ใส่ค่ะ ถ้าเกิดใส่มาเขาก็จะไม่ให้เข้างาน
พิสูจน์ได้ไหมคะ ดูชุดนะคะ ชุดของเธอ
ตอนนี้ยังไม่ค่อยเมาเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวสักครู่เราก็จะเมา
เป็น modeling from Filipino
ค่ะ เดี๋ยวสักครู่จะเป็นอีกวิดีโอหนึ่งที่แบบว่าเดือดกว่านี้ค่ะ
เดือดกว่านี้ใช่ไหมคะ แต่คือตอนนี้เดี๋ยวขอถ่ายแฟนๆข้างหลังคือยืนมองไม่รู้ว่า เอ๊ะมันใช่หรือไม่ใช่
คืออิจฉาค่ะชะนีที่นี่จะนิสัยเสียอย่างคือจะอิจฉาเรา
ค่ะ
ค่ะบ๊ายบายค่ะ
อิจฉาแน่นอนค่ะค่ะ
เดี๋ยวชะนีลุมตบค่ะว่ากัน